ก็มาต่อกันที่ทางคุณศิธานิดนึงเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการ ปะทะกับทางหมอชลน่านนะคะ เพราะว่า ในเมื่อสองวันก่อนนี้พูดว่าอะไรนะ บอกว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยพูดชัดเจนมาโดยตลอดเลยว่าเราเนี่ยยินดีที่จะยกมือในการสนับสนุนให้ทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลได้จับมือร่วมกัน ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล หากต้องการเสียงของไทยสร้างไทยเนี่ยเข้าร่วมรัฐบาล แต่ถ้าจะติดขัดอยู่ที่ตัวผมเนี่ย ผมก็ยินดีที่จะลาออกจากพรรคให้ทันทีเลย ยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ใช่เงื่อนไขที่จะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องหยุดชะงักนะคะ ก็เรียกว่าคำถามของทางคุณชลน่านเนี่ย ก็ก็ค่อนข้างเป็นการท้าทายเปิดศึกนะ <laughs> นะต่อมาเนี่ยคุณศิธานะคะก็ได้บอกว่า พูดได้ไหมจี้นะพี่พูดได้ไหมจี้นะคะ ก็เป็นการแซวเล็กๆนะคะ แล้วก็ได้มีการ ถามนะคะ บอกว่าได้ไหมอ่ะเนี่ยเงียบมาแล้วนะทั้งวันเลย ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าโอ้อยากพูดอ่ะ อยากพูดอ่ะขอพูดได้ไหมเพราะว่าเนี่ยอุตส่าห์เก็บ เก็บงำมานานนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยเมื่อคืนนะคะ ก็มีการโพสต์กลางดึกเลย แล้วก็มี่ก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ ก็ขำดีแล้วก็ อ่าก็ดุดันมาเลยนะ แล้วก็ไปดูนิดนึงนะคะ คุณศิธาก็ได้บอกว่าคือกูอ่ะ อ่าหกเสียง ผู้เชียร์พรรคฝ่ายประชาธิปไตย ยิ่งกว่าเชียร์พรรคตัวเองมาตลอดเลย พอออกมาพูดก็อยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยได้รักกันมั่นกันแพ็กกันให้แน่นก็เท่านั้นแหละ ด่ากูไม่มีมารยาทจะต่อยกู จะให้กูเนี่ยไปพูดหลังบ้านห้ามออกสื่อไม่อย่างนั้นน่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็จะทบทวนตัวเองทั้งที่ว่ากูเนี่ยไม่ได้พูดเพื่อพรรคตัวเองเลยสักนิดหนึ่ง แต่พอตัวเองอยากจะเป็นประธานสภา แม้ปล่อยลูกน้องออกมาโต้กันผ่านสื่อกันให้พลึบ เต็มฟีดทุกแพลตฟอร์มแย่งชิงตำแหน่งกันแบบไม่อายลุง ไม่ไม่ถามหามารยาทกันบ้างอ่ะ โอ้โหนี่คือฟาดเปรี้ยงเข้าไปเลยนะแล้วก็พอเราตามเข้าไปดูในคอมเมนต์นี่ก็ตลกดีเพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะกดไลค์กด love <laughs> ต่อมานะเป็นคุณอาร์ตเอกรัตน์นะคะแซวเลยบอกว่ากระผมต้องเร่งปฏิบัติการชวนพี่ปุ่นไปทองหล่อให้เร็วขึ้นแล้ว เพื่อให้น้ำน้ำแข็งดับไฟเอาไว้ก่อนนะคะนี่ก็แซวกันเล่นเนาะ ต่อมาบางคนก็แซวเลยบอกว่านี่มันเป็นการจู่โจมระดับแบบ Top Gun เลยทีเดียวนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวก็ขอโทษ เดี๋ยวก็ด่ากัน เดี๋ยวก็ปั่นกันเอง สงสัยคงจะต้องเตรียมตัวในการ welcome ลุงกลับมาอีกแล้วนะคะ สืบทอดอำนาจกันต่อ คือกลายเป็น สิบหก ปีไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ขำบอกรักกันเอาไว้เถิด เพราะว่าเมื่อวานนี้นะมาเปิดตัวในตอนกลางดึกเลยอ่ะ บางคนก็บอกว่าโอ้กำลังจะนอนแล้วนะ ต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟเลย อะไรกันคะ daddy มีอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็บอกว่าลุงเนี่ยยิ้มแล้ว บางคนก็บอกโอ้โหนี่พี่ปุ่นนี่คือตัวตึงมาเลยนะคะ โอ้ช่วงนี้คือหูตานี่ไม่ไหวเลยนะ เพราะข่าวสารเยอะมากนะคะ แล้วก็บางคนเขาก็มาให้กำลังใจพี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บางคนก็แซว อันนี้แซวแรงเลยนะ บอกว่าโอ้โห ถูกรางวัลที่สอง แต่อยากจะมาได้เงินรางวัลเท่ากับรางวัลที่หนึ่ง เออแปลกดี ไม่อายนะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่า อ้าว ได้ที่สองแล้วจะมาขอเหรียญทองเฉยเลย งงมากแม่ นะคะ บางคนก็บอกว่า daddy ฟาดเลยนะคะ อืม ก็บางคนก็แซวนะคะ บอกเออจริงนะ เหมือนที่พี่ปุ่นว่าเลย ทีอย่างเงี้ยเราออกมาพูดกันพรึบเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นแผนที่วางเอาไว้นะ อืม คนนี้เขียนยาวเลยบอกว่าเข้าใจอารมณ์ daddy จริงๆครับ ผมเนี่ยตามดูการดีเบตมาทุกเวทีเลย เห็นทุกครั้งที่ศิธาพูดเนี่ย ก็คือพูดเพื่อปกป้องฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น ไม่เคยโฆษณาพรรคตัวเองเลย ช่วยก้าวไกล ช่วยเพื่อไทย ชนกับฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวมีความจริงใจที่จะสู้ เพื่อเป้าหมายสุดท้าย คือฝ่ายประชาธิปไตยชนะโดยไม่สนใจว่าใครจะได้เป็นนายกก็ตาม ขอบคุณที่สู้เพื่อพวกเราทุกคนโดยไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวครับ อยากให้นักการเมืองทุกคนมีจุดยืนชัดเจนแบบนี้ครับ อันนี้มี่เห็นด้วยนะ เห็นด้วยเลยเพราะว่าขนาดที่ว่าเราไม่ได้เป็นแฟนคลับเขาอะแต่ว่าเห็นการแชร์ออกมาทางด้านฟีดหรืออะไรอย่างเงี้ย คนหัวเราะกันอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดเลยว่าคุณศิธาเนี่ยเข้า เขาเรียกอะไรเข้าตาในงานนี้เลยในการดีเบตอะคือ อ่าปากแจ๋วอะปากแจ๋วแล้วก็จะช่วยก้าวไกลช่วยเพื่อไทยก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนอย่างที่เขาพูดเลยว่าเขาเขาไม่ได้ดีเบตเพื่อตัวเองอะแต่แต่ปากแจ๋วเพื่อเพื่อฝ่ายประชาธิปไตยจริงๆ เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ไม่ได้หวังอ่า อ่าเข้าหาตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ยถูกไหมคะ เพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะทำการ พี อาร์ อ่าพรรคตัวเองแต่ว่านี่ก็คือไม่อ่ะก็ก็ไม่รู้ว่าเอามันหรือเปล่า <laughs> นะคะ แล้วก็ คือคือดูท่าทาง เขาก็เป็นคนสบายๆแล้วก็จริงใจดีนะในการดีเบตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เนี่ยมีมีแฟนคลับเขาเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะเรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นพวกทหารที่บ้าอำนาจอะไรประมาณเนี้ยนะแต่แล้วว่าแต่ว่าการวางตัวของเขาก็สบายๆนะเหมือนพี่น้องคุยอะไรกันตามปกติ นะแล้วก็ล่าสุดนะเห็นใน ใน Facebook ของของคุณศิธาเนี่ยก็คือน่าจะไปดูคอนเสิร์ตของไมโครหรือเปล่า โอ้เต้นใหญ่เลยนะคะมีความสุขมาก <laughs> ก็เนี่ยแหละคือก็ดูกันต่อไปนะคะว่าเนี่ย สิ่งที่เราเห็นจากพรรคเพื่อไทยอันนี้มันมันบอกตามตรงนะมัน มันรับไม่ได้จริงๆอ่ะเออไม่ไม่ว่าจะเป็นการดุดันของทางหมอชลน่านเนอะชกได้ชกอะไรเงี้ย เอ่อพ่อใหญ่อดิศรนะดรหญิง อืมคุณอนุสรคุณอนุสรณ์เสียเอี่ยมสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เห็นไหมคะพรึบพรับเลยก็ เอ่อก็อย่างที่บอกอะ <laughs> นะมี่ก็พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะในในไลฟ์ก่อนหน้านี้ห้าชั่วโมงนะคะก็ไม่ไหวละโอเคอันนี้ก็ถือว่า นำมารายงานนะคะถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เอ่อหลายๆคนนะคะที่เข้าไป แสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ให้กำลังใจแดดดี้กันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปสั้นนะโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ